อย่าได้แคร์สื่อใดๆ
ก็ชอบมากไม่ได้ฟังมาตั้งนาน มันพูดยากยากที่สุดเลยเหรอ ก็แค่พูดว่ายังรักกัน รู้ว่าเธอน่ะรักกันจริง รู้ว่าเธอน่ะยังมีใจ รู้ว่าคงไม่ยากเกินไปกับบางคำที่เก่าเก่าอยากได้ยินเธอพูดใหม่อย่างที่เคยเคยแค่นั้นจะเป็นไร พูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าฉันไม่ได้ฟังที่อยากจะฟังมาตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าย้ำว่าเธอน่ะยังรักกันอยู่
ไอ้บ้ากาม
หยุดกับกิจกรรมที่เป็นไปไม่ได้ อยู่กับกิจกรรมที่เรียกว่าใช่ แล้วหันมากดไลค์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 ให้กับเบอร์ Thank you เรามีสมองสองมือ และประสบการณ์ New Idea New Style เราไม่อุปโลกนโยบายบายพี่หนูหนึ่ง